ประสบการณ์ติดโควิดจากแพทย์ท่านหนึ่ง แชร์ประสบการณ์ติดโควิดจากแพทย์ท่านหนึ่ง ผมติดโควิดเมื่อผลตรวจยืนยันเมื่อ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกสี่ นะครับ ตอนนี้อยู่ศิริราชมา เจ็ด วันแล้ว ขอแชร์เรื่องราวไว้ให้ทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ไปเสี่ยงที่ไหนมาเลย ผับบาร์เล้าร้านเหล้าคอนเสิร์ต ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ผมคิดว่าผมไม่มีความเสี่ยง ทำให้ผมมีอาการน้อยๆ เช่น ไอ เจ็บคอ ไข้ต่ำๆ ผมมีรอที่จะไปตรวจ ตอนนั้นคิดว่าถ้าไปตรวจเจอมันต้องยุ่งมากแน่ๆ ขอรอให้แน่ใจอีกสักนิด อย่ารอครับ ยิ่งรอยิ่งหนัก ไปตรวจเลยครับ อาการเร็วมาก สิบห้า เมษายน ตัวรุมๆ คลั่นเนื้อคลั่นตัว ตอนบ่ายๆ ไอแห้งๆนิดเดียว สิบหก เมษายน ไข้เริ่มสูงขึ้นตอนบ่ายๆ ตอนกลางคืนไข้ขึ้นสูง วัดไข้เองสูงถึง สามสิบเก้า ไอแห้งมาก เริ่มมีเสมหะ เจ็บหน้าอก กลัวตายครับ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พอทราบผลตอนนั้นมีไข้สูง ไอมาก เจ็บหน้าอก เริ่มได้ข้อมูลว่ารอบนี้ผู้ชายอายุน้อยอาการหนัก ลงปอดเยอะ ตอนนั้นคือคิดว่าเราน่าจะมี pneumonia แล้วถึงมีไข้สูงขนาดนี้ โรงพยาบาลจะมารับไปเข้าแอดมิดวันนั้นเลย ความกลัวเกิดขึ้นจริงๆว่าเข้าไปแล้วจะได้กลับออกมาไหม กลัวจริงๆครับ สรุปผล ซี เอ็กซ์ อาร์ ก็มี อาร์ แอล แอล infiltration ก็คือมีการติดเชื้อที่ปอดขวาด้านล่างจริงๆครับ เสียใจกับ Depress ทำเพื่อนๆพยาบาลเจ้าหน้าที่มากมายต้องโดนสวอปโดนกักตัวเยอะมาก วุ่นวายไปทั้งโรงพยาบาล เนื่องจากผมไม่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อยืนยันที่ชัดเจน ผมคิดว่าผมติดช่วงวันที่ สิบสอง เมษายน เนื่องจากไปกินข้าวที่สตรีทฟู้ดเยาวราช มีช่วงที่ร้านคนแน่นและไม่ใส่แมส แต่ทีมแพทย์โรคติดเชื้อคิดว่ามันไม่ชัดเจน ขอกวาดเอาคนที่คอนแทคกับผมทั้งหมด สิบสี่ วันย้อนหลัง ก็เลยต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ โรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่เลยครับ มาอยู่ศิริราช วอร์ดพิเศษ มวสอง แต่ด้วยความที่ทุกอย่างจำกัด ห้องพิเศษเดียวแต่ต้องนอนสองคน ยังดีที่ได้นอนเตียงผู้ป่วย เพื่อนร่วมห้องอีกคนต้องนอนที่นอนญาติ ลำบากกว่ามาก การอยู่ในห้องเดิมไม่ไปไหนไปไหนไม่ได้ตลอด เจ็ด วันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับ ไม่ป่วยอยู่ที่บ้านเรานั้นดีที่สุด สงสารเห็นใจทีมงาน ชื่นชมด้วยหัวใจ คนขับรถน้องพยาบาลที่คอยมารับมาส่ง พยาบาลที่วอร์ด ทราบว่าต้องหมุนเวียนมาจากหลายวอร์ด เพราะคนไม่พอ และพี่แม่บ้านวอร์ด ทุกคนทำงานหนักมาก ใส่ชุดคลุมแบบนั้นร้อนเหนื่อย ผมรู้สึกเลย น้องพยาบาลที่ต้องเข้ามาเจาะเลือดเขากังวล เขาเครียด ผมขอบคุณเขาทุกครั้งที่เข้ามา พอจะเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้ได้เท่านั้น พี่แม่บ้านเก่งมากต้องเข้ามาเก็บขยะ เช็ดพื้น ทำห้องน้ำ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมจะลุกขึ้นมามัดถุงขยะเอง จัดการกับขยะที่มันล้นๆ จับมาใส่ถุงใหม่ ผมไม่อยากให้พี่แม่บ้านต้องมาเสี่ยงแบบนี้เลยครับ ห้าวันแรกอาการค่อนข้างมาก ต้องได้ ดีซา มินทาโซนบวก ฟาวิพิราเวียตลอด ขนาดได้ดีซ่ายังมีไข้ถึง สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด อยู่ไอตลอด แต่อาการก็ค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับ ซี เอ็กซ์ อาร์ นั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน อาการวันนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ ไม่มีไข้มา สาม วัน ไม่มีอาการไอแล้ว ซี เอ็กซ์ อาร์ clear แล้ว กำลังจะย้ายไป Hospital อีก เจ็ด วัน และกักตัวที่บ้าน เจ็ด วัน ตรวจซ้ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้า ซี ที มากกว่า สามสิบ จึงจะสามารถกลับไปทำงานได้ยาวเลย ผมฉีดวัคซีนซิโนแวค เจ็ด เมษายน วัคซีนไม่ช่วยอะไรเลย สุดท้ายได้เห็นความห่วงใยของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บางคนเป็นไม่เคย คุยกันในโรงพยาบาล แต่มีไลน์มาหาหลังไมค์บอกเป็นห่วงหมอ ขอให้หมอหายเร็วๆ ขอบอกเลยว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับ บางครั้งน้ำตาผมไหลเลย ขอให้ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังรักษาสุขภาพครับ ก่อนนี้ผมเคยคิดว่าติดโควิดก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องห่วง ขอระแวงอะไรมาก แต่ติดแล้วมันแย่มากครับ ไม่ติดดีที่สุดครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองดีๆ โรคนี้ไม่ใช่อะไรที่ธรรมดา ไม่ใช่แค่โรคหวัดนะครับ มันอยู่ใกล้เรามาก รอบตัวเลย อย่าประมาทเลยนะครับ บันทึกของนายแพทย์ณพล สินธุวนิช ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่